เรื่องฝูงกัด ดึกสงัดกลุ่มคนหนึ่งกำลังเดินตรงมายังหมู่บ้านคุณพระช่วยพวกมันไม่ใช่คนพวกมันเป็นผีดิบ เลือด เลือด ที่หมู่บ้านดอนโขมดชาวบ้านต่างหลับไหลเพราะเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานโดยหารู้ไม่ว่าภัยอันตรายกำลังคืบคลานเข้ามาหาเดือนออกมาหาข้าหน่อยเฮ้เสียงผู้ใหญ่นี่ฮึในที่สุดก็มาง้อเรา เดือนซึ่งหลงรักผู้ใหญ่เสือเมื่อได้ยินเสียงจึงรีบออกมาโดยหารู้ไม่ว่าภัยมืดกำลังมาถึงตัวเฮ้พี่ผู้ใหญ่พาใครมาด้วยนะพี่ผู้ใหญ่ที่ไหนกันจ๊ะดูให้ดีก่อนเดือนยืนตะลึงแต่ก่อนที่เขี้ยวแหลมคมจะฝังลงไปในลำคอขาวของเดือนผู้ใหญ่เสือก็มาช่วยไว้ได้พอดีเฮ้อรีบหนีเร็วนี่มันเกิดอะไรขึ้นอย่าถามพวกมันแห่มาแล้วนั่นมันคนในหมู่บ้านเราทั้งนั้นนี่ใช่แต่ตอนนี้พวกเขากลายเป็นผีดิบไปหมดแล้วรีบไปจากที่นี่กันก่อนเถอะเดี๋ยวพวกมันเห็นเข้าจะแย่นะ เป็นผีดิบหมดอีกด้านหนึ่งซึ่งอยู่ท้ายหมู่บ้านออกไป เฮ้อใช้ได้ผลเกินคาดในที่สุดที่ดินของชาวบ้านดอนโขมดก็ตกเป็นของข้าคราวนี้แหละฝิ่นจำนวนมหาศาลก็จะขึ้นเพียบเต็มไปหมดทีนี้ข้าก็จะรวยคนเดียวเออแล้วผมล่ะพ่อเลี้ยงไม่มีส่วนบ้างเลยเหรอฮะสำหรับหมอผีที่เก่งกาจอย่างท่านมันก็ต้องมีส่วนอยู่แล้วฮ่าฮ่าฮ่า แท้ที่จริงเรื่องทั้งหมดก็เกิดขึ้นจากการกระทำของคนที่โลภมากเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวโดยไม่คำนึงถึงความเดือดร้อนของคนอื่นนอกจากเราสองคนไม่รู้จะมีใครรอดมาได้หรือเปล่ารีบนอนเอาแรงไว้ก่อนเถอะพรุ่งนี้คอยดูกันเฮ้นั่นลุงปั่นนี่ลุงปั่นเดินมาหาคนทั้งสองอย่างช้าๆดีจังที่เจอพวกเธอถอยออกไปนะแกไม่ใช่ลุงปั่นหรอกบ้าเหรอก็เห็นอยู่นะว่าเป็นลุงปั่นแกเป็นผีดิบแล้วนะผีดิบน่ะมันไม่เข้าใครออกใครหรอกมันต้องการเพียงเลือดอย่างเดียวดูดูที่คอแกสิเฮ้รอยเขี้ยวฮ่าฮ่าฉลาดดีนี่พ่อหนุ่มงั้นมาเป็นพวกเดียวกันนะผู้ใหญ่เสือยกดาบขึ้นสูงพอมันเห็นเข้าถึงกับผงะออกไปทันที เมื่ออาทิตย์ก่อนหลวงพ่อซึ่งเดินธุดงค์ผ่านมาที่หมู่บ้านได้ให้ดาบลงยันนี้กับผู้ใหญ่เสือเหมือนจะรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นท่าทางมันกลัวดาบนะผู้ใหญ่เสือฟันไปที่กลางแสกหน้ามันทันที ทันทีที่โดนดาบเข้าที่หน้าอมนุษย์รีบถอยหนีและร้องอย่างโหยหวน พอรุ่งสางผู้ใหญ่เสือกับเดือนจึงไปดูที่หมู่บ้านหมู่บ้านทั้งหมดเงียบสงัดดูท่าจะไม่มีใครอยู่แน่เลยเฮ้บ้านของลำไยเหมือนมีคนอยู่นะเป็นห่วงจริงๆนะบ้านของลำไยเนี่ยพี่เป็นห่วงลูกบ้านทุกคนนั่นแหละแต่ก็ดีนะที่พี่ผู้ใหญ่เป็นห่วงเดือนเป็นคนแรกพูดจบผู้ใหญ่เสือก็เดินเข้าไปในบ้านของลำไยปล่อยให้เดือนยืนอมยิ้มอยู่คนเดียวคนอะไรขี้อายเดี๋ยวก็ไม่ได้เป็นเมียกับเขาหรอกพอผู้ใหญ่เสือเปิดประตูเข้าไปเมื่อพบว่าลำไยไม่ได้รับอันตรายเฮ้อพี่ผู้ใหญ่ลำไย คิดว่าจะไม่ได้เจอใครอีกดีใจจังและแล้วคนอื่นล่ะมีแต่พี่กับเดือนเท่านั้นคนอื่นก็ไม่รู้เหมือนกันพี่เดือนทั้งเดือนและลำใหญ่ต่างรักผู้ใหญ่เสือเหมือนกันคืนนี้พวกมันต้องมาอีกแน่พี่จะพาพวกเธอทั้งสองคนไปหลบอยู่ที่ที่ปลอดภัยซะก่อนไม่ยอมนะพี่ผู้ใหญ่อยู่ไหนเราก็จะอยู่ด้วยนั่นน่ะสิเผื่อพวกมันมาเจอเราจะทำยังไงล่ะพวกเธออยู่ด้วยจะทำให้พี่สู้กับพวกมันไม่ถนัดนะจะบ้าเหรอคนเดียวจะสู้กับผีดิบเป็นขโยงในที่สุดผู้ใหญ่เสือก็ต้องยอมแม่สองสาวไปโดยปริยาย ที่เชิงเขาหมอผีเถื่อนกำลังหัวเราะอย่างชอบใจต่อการกระทำของมันฮ่าฮ่าฮ่ามันเหลืออยู่สองคนไอ้ผู้ชายนั่นมันมีมีดดาบลงยันฮะแต่คืนนี้ข้าจะส่งผีดิบชั้นหัวกะทิไปจัดการกับพวกมันให้หมดไปซะทีเดียวส่วนผู้ใหญ่เสือก็เตรียมรับมือพวกผีดิบไว้เหมือนกันเพราะเขาจะต้องปกป้องหมู่บ้านเอาไว้ต้องมีคนบงการมันต้องการอะไรกันแน่นะมืดแล้วผู้ใหญ่เสือกำดาบไว้แน่นผู้ใหญ่เสือยืนขึ้นเมื่อมองเห็นคนเป็นฝูงเดินเข้ามาแต่ไกลมันมาแล้วไม่ต้องฟังเสียงพวกมันรีเข้ามาหาคนทั้งสามทันทีทันใดก็บังเกิดแสงสีทองส่องสว่างออกมาจากดาบลงยันพวกผีดิบตัวแข็งทื่อเมื่อถูกลำแสงจากดาบฮะดาบลงยันสามารถหยุดพวกมันได้ยังหรอกมันมาอีกแล้วร่างสูงใหญ่กำลังเดินตรงเข้ามาหาคนทั้งสามในตาฉายแววกระหายเลือดอย่างเต็มที่มันตรงเข้ามาหาผู้ใหญ่เสืออย่างไม่เกรงกลัวดาบลงยันผู้ใหญ่เสือฟันฉับเข้าไปที่หน้าอกของมันดาบลงยันไม่สามารถทำอะไรมันได้มันแสยะยิ้มออกมาอย่างพึงพอใจ ผู้ใหญ่เสือแทงเข้าไปอีกครั้งแต่ไร้ผลกลับถูกมันขวามับเข้าที่คอมันอ้าปากกว้างหมายที่จะขย่ำเข้าไปที่คอของผู้ใหญ่เสือทันใดร่างของมันก็กระเด็นออกไป ยังดีนะที่อาตมามาทันมันเป็นผีดิบพันปีวิชาของมันจึงแก่กล้ามากถึงขนาดปลอมแปลงเป็นมนุษย์ได้หลวงพ่อไอ้แกนี่มันรู้มากจริงนะข้ากะจะสร้างอาณาจักรผีดิบของข้าให้ยิ่งใหญ่ซะหน่อยแต่แก พูดจบมันก็กระโจนเข้าไปใส่หลวงพ่อด้วยความโมโหและบ้าคลั่ง แต่ความชั่วย่อมพ่ายแพ้ความดีและอำนาจแห่งพระธรรมอยู่วันยังค่ำ ต่อมาไม่นานพ่อเลี้ยงบุญเสริมก็ถูกตำรวจจับในฐานะผู้ค้ายาเสพติดรายใหญ่ที่สุดในเขตภาคเหนือผมบริสุทธิ์นะครับเออไปบริสุทธิ์ในคุกเถอะนะ ครับไม่ว่าจะผีหรือคนถ้าทำความชั่วก็ต้องลงเอยแบบนี้ทุกรายไป ส่วนผู้ใหญ่เสือถ้าอยากมีลูกบ้านใหม่ก็ต้องเร่งผลิตเอาเร็วๆก็แล้วกันโกนหนวดแล้วครับ